สวัสดีค่ะ เมื่อเราง่วงตอนบ่ายนะคะ แต่ว่าเราไม่มีน้ำร้อน แล้วเราก็ไม่มีแก้วชงนะคะ เราก็จัดเอสเพรสคอฟฟี่กับน้ำธรรมดาได้นะคะ ละลายดีมากๆเลยนะคะ หอมมาก หอมหอมนะคะ เนี่ยตอบโจทย์ปุ้ยมากๆ เขาจะได้ไม่ยุ่งยากนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องยุ่งยากเลยเห็นไหม เห็นความละลายของเขาไหม เห็นไหม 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 ความละลายไหม ละลายแล้ว ละลายแล้วทุกคน นี่ไม่จับเป็นก้อนเห็นไหมคะ ไม่เป็นก้อนเลยนะคะ ทานได้ปกติเลย รสชาติไม่เปลี่ยน แล้วก็ท้องไม่อืดด้วยนะ หอมอร่อย หอมมากทุกคน เอ้ย ชื่นใจไม่ต้องไปวุ่นวาย อุ๊ย ฉันไม่มีน้ำร้อน อุ๊ย ฉันไม่มีแก้ว นี่เลยค่ะ น้ำปกตินี่เลย จัดไป เยี่ยม ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากเหมือนปุ้ยนะ